ทีมชาติซูรินามแบโผ 23 นักเตะลงเตะอุ่นเครื่องในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์พบกับทีมชาติไทยในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนานำทัพโดยกัปตันทีมไรอันดงแนวรับจอมเก๋าจากคาซิมปาซา ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้สมาพันธ์ฟุตบอลซูรินามทีมแกร่งในโซนคอนคาเคฟที่ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ 140 ของโลกได้ทำการประกาศรายชื่อ 32 นักเตะที่จะเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อลงอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์พบกับทีมชาติไทยในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม ล่าสุด สไตเลแมโซ เฮดโค้ชชาวซูรินามวัย 58 ได้ทำการหั่นรายชื่อให้เหลือ 23 คน เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะเดินทางมายังแผ่นดินไทยในช่วงสัปดาห์หน้าโดยมีดาวดังของทีมที่จะนำทัพมาโดยกัปตันทีมไรอันดงแนวรับจอมเก๋าจากคาซิมปาซาในลีกตุรกีวัย 35 ปีที่เคยประสบความสำเร็จกับแชมป์ต้นสังกัดเก่ากาลาตาสลายคว้าแชมป์ลีกสูงสุดตุรกีมาแล้ว 2 สมัย นอกจากนี้ยังมีลิเชียโนฮัฟแบ็กซ้ายจากเวเนเซียทีมอันดับ 18 แห่งศึกเกาโชเซราอิตาลีร่วมทัพมาด้วย รวมทั้งยังมีนักเตะที่เคยผ่านการติดทีมชาติเยาวชนฮอลแลนด์ติดทีมชุดนี้ถึง 11 คน ซึ่ง1ใน 11 แข้งดังกล่าวมีเชอราโดเบเกอร์กองหน้าวัย 27 ปีที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับยูเนียนเบอร์ลินทีมอันดับ 8 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็ติดธงเดินทางมาอุ่นแข้งกับทัพช้างศึกในครั้งนี้ด้วย ทีมชาติศรีลังกา ที่จับสลากร่วมสายในศึกฟุตบอลเอเชียน 2023 รอบคัดเลือกรอบ 3 ร่วมกับอุซเบกิสถานทีมชาติไทยและมาลดีฟเดินหน้าวางแผนเตรียมทีมสำหรับสู้ศึกฟุตบอลรายการระดับทวีปเพื่อหวังผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้าย ล่าสุดมีรายงานว่าทีมชาติศรีลังกาภายใต้การคุมทัพของอามีอารายิตกุนซือวัย 62 ปีเตรียมเรียกนักเตะร่วมทำการฝึกซ้อมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ที่น่าจับตามองคือการเรียกบรรดาลูกครึ่งที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปจะถูกเรียกมาร่วมทัพกว่า 10 รายเพื่อหวังยกระดับทีมในรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบ 3 ที่จะแข่งขันกันในช่วงเดือนมิถุนายน นักเตะลูกครึ่งศรีลังกาบางส่วนที่จะมาร่วมทัพทีมชาติมีดังนี้ ดิลลอนซิลวาอายุ 19 ปี ลูกครึ่งอังกฤษ ตำแหน่งกองกลางเล่นอยู่ในชุด U23 ควีนส์ปาร์ค ของประเทศอังกฤษ มาวินแฮมิลตันอายุ 33 ปีลูกครึ่งศรีลังกาอังกฤษตำแหน่งกองหลัง สังกัดสโมสรซิตติ้งเบิร์นอังกฤษ เลฟเปเรสอายุ 20 ปี ลูกครึ่งศรีลังกาอังกฤษ กองหลังจาก Working FC ไคโอแมกโนอายุ 22 ปี ลูกครึ่งศรีลังกาบราซิล กองหลัง สโมสรวาสโกเดกามาจากบราซิล เลออนเปเรล่าอายุ 25 ปี ลูกครึ่งศรีลังกาเยอรมันตำแหน่งกองกลาง จากเครบันลุนเบิร์กเยอรมัน เคลลี่คริสโตเฟอร์อายุ 25 ปี ลูกครึ่งศรีลังกาอังกฤษตำแหน่งกองกลาง สโมสรอัลไมรอสจากกรีซ คาดิโอ แคมเมกเนส อายุ 22 ปี ลูกครึ่งศรีลังกาเยอรมันตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรไฟบวกบี นิชาน เวลูปิเล่ อายุ 22 ปี ลูกครึ่งศรีลังกาออสเตรเลียตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรเมลเบิร์นวิกตอรี่ รอลุ้นมาตรการปลดล็อกจากสบค แล้วมีการเตรียมปรับแผนโควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นภายใน 4 เดือน แฟนบอลไทยอาจได้เชียร์ทีมรักโดยไม่ต้องสวมหน้ากาก โดยน่าจะเป็นฤดูกาลหน้า 2022 ถึง 2023 เป็นต้นไป กระทรวงสาธารณสุขเตรียมปรับแผนโควิดเป็นโรคประจำถิ่นภายใน 4 เดือน ล่าสุดเรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยมาจากนายแพทย์กิติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ในการประชุมศูนย์บริหารสบคที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 18 มีนา สบคได้เตรียมผ่อนคลายมาตรการเข้าประเทศโดยระบบ Test and Go ผู้ที่เดินทางเข้าไทยไม่จำเป็นจะต้องตรวจ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้าประเทศ แต่ให้ตรวจ RT-PCR 1 ครั้งในวันที่เดินทางมาถึง และตรวจ ATK ซ้ำอีกครั้ง นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุข จะมีการรายงานต่อสบคเรื่องแผนปรับโควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นภายใน 4 เดือน ภายใต้เงื่อนไขไวรัสไม่กลายพันธุ์รุนแรง และปรับกฎหมายจากพรบฉุกเฉินเป็นพรบโรคติดต่อในภาวะฉุกเฉิน โดยสวนสาธารณะจะเป็นสถานที่แห่งแรกที่ไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัย ส่วนกิจกรรมรวมกลุ่มอาจผ่อนคลายมากขึ้น เรื่องของการสวมหน้ากากทั้งกีฬาฟุตบอลและคอนเสิร์ต แต่ยังคงมีมาตรการป้องกันคลัสเตอร์ใหญ่ ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวต้องรอความเห็นชอบจากที่ประชุมสบค ในการประชุมวันศุกร์ที่ 18 มีนาคมนี้ก่อน งานนี้แฟนบอลต้องลุ้นกันว่าต่อจากนี้ไปจะเข้าชมเชียร์ทีมรักของตัวเองในสนามโดยการไม่สวมหน้ากากอนามัยได้หรือไม่ แต่ทั้งนี้การสวมใส่ก็ยังคงมีความจำเป็นเพราะสามารถป้องกันการติดไวรัสดังกล่าวได้ ทั้งนี้น่าจะเป็นในฤดูกาลหน้ามากกว่า สุดสัปดาห์นี้ศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2021-2022 จะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง หลังหลีกทางให้กับสโมสรจากไทยไปแข่งขัน AFC Champions League รอบเพย์ออฟ และการแข่งขันฟุตบอลถ้วยลีกคัพ 2022 รอบก่อนรองชนะเลิศ โดยสัปดาห์นี้คู่บิ๊กแมตช์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงที่มี 57 แต้ม จะเปิดบ้านพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดรองจ่าฝูงที่มี 45 แต้ม เกมนี้อาจเป็นการชี้ขาดการคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้ และเป็นการพบกันของ2กุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและมาโกโตะเทกุระโมริของ BG ปทุมยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 57 คะแนน ผลงานแข่ง 25 นัด ชนะ 18 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 43 เสีย 15 โปรแกรมที่เหลือ 5 เกมของบุรีรัมย์ 20 มีนาคม เปิดบ้านพบ BG ปทุมยูไนเต็ด จากนั้นเจอกับหนองบัวพิชยะ FC ในแมตช์เยือน แล้วเจอขอนแก่นยูไนเต็ดในแมตช์เยือน และเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ด และออกไปเยือนสุพรรณบุรี FC อีกครั้ง ส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดมี 45 คะแนนจากผลงานแข่ง 25 นัด ชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ 4 ยิงได้ 35 เสียไป 23 5 เกมที่เหลือของ BG ปทุมยูไนเต็ด 20 มีนาคมออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จากนั้นเปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาด้า FC และต่อเนื่องด้วยการเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ FC รวมไปถึงประจวบ FC และชลบุรี FC เงื่อนไขบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะคว้าแชมป์ไทยลีก หากชนะ BG ปทุมด้วยสกอร์ใดก็ได้จะคว้าแชมป์ไทยลีกทันทีเนื่องจากแต้มจะขาดจากทีมอันดับ 2 หากเสมอหรือแพ้ BG ต้องการอีก 4 แต้มจาก 4 เกมที่เหลือ หลังแข่งขันกับ BG ปทุมยูไนเต็ดจะคว้าแชมป์ทันที หากเสมอหรือแพ้ BG ปทุมเมื่อจบฤดูกาล หากมีแต้มเท่ากับ BG ปทุมด้วยการเป็นทีมอันดับ 1 และ 2 จะส่งให้ BG ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์เนื่องจากผลงานการเจอกัน BG ปทุมยูไนเต็ดมี Head to Head ที่ดีกว่า เลกแรก BG เปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ 1-0 โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเปิดใจกับรายการ Toyota Spirit of Football เกี่ยวกับข้อความที่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐส่งมาให้ จนเจ้าตัวมีไฟที่อยากจะกลับมาทำให้รู้ว่ากุนซือไทยก็ดีไม่แพ้ต่างชาติ พี่เตี้ยส่งไลน์หาผมหลังจากผมลาออกมา แม้ว่าผมกับพี่เขาจะไม่ได้สนิทกัน แต่พี่เขาส่งมาว่า เฮ้ยมึงมีฝีมือรีบกลับมาไวๆมาทำให้วงการฟุตบอลไทยรู้ว่าโค้ชไทยก็มีดีไม่แพ้ต่างชาติ ต้องรีบกลับมานะเว้ย ผมซาบซึ้งใจมากเพราะพี่เตี้ยเป็นไอดอลของผมกำลังใจจากพี่เตี้ยพอพี่เตี้ยพูดคำนี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยผมว่ามันดีซึ่งตอนนี้แฟชั่นอาจจะมาเป็นญี่ปุ่นแต่พอสุดท้ายผมก็มีความภาคภูมิใจกับโค้ชไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่แบนทศตวรรณศรีปานพี่วังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลพี่เตี้ยสะสมภพประเสริฐ รวมถึงทุกๆคนมีฝีมือไม่ต่างกันอยู่ที่โอกาสเท่านั้นว่าสโมสรจะเลือกเขาหรือไม่ บางทีโค้ชไทยดีกว่าโค้ชต่างชาติด้วยซ้ำ message จากพี่เตี้ยครั้งนี้ทำให้ผมคิดว่าพี่เตี้ยมีสปิริตมาก และผมเองก็ต้องการให้โค้ชคนไทยมีศักดิ์ศรีมีคุณค่า ไม่ใช่แค่พี่เตี้ยบอกผม แต่เป็นข้อความที่พี่เตี้ยมาบอกให้พวกเราช่วยกันให้เห็นว่าโค้ชไทยมีดีไม่แพ้ต่างชาติ นี่คือสิ่งที่กระตุ้นให้ผมต้องรีบกลับไปทำงานโดยเร็ว